สวัสดีครับมื้อนี้อีสานพาม่วน กสินำหา ใบโฮย่าหัวใจทศกัณฐ์หรือนมตำเลีย ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นต้นจั่งใดเป็นลักษณะใดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง ใบโฮย่าหัวใจทศกัณฐ์หรือนมตำเลีย เป็นไม้เถาเลื้อยขนาดเล็ก ใบก็สิมีรูปเป็นรูปหัวใจนะใบได้เป็นรูปหัวใจ มักออกดอกในช่วงฤดูร้อนว่าซั่น ก็สิมีในป่า ทุกภาคของประเทศไทย ลำต้น มียางสีขาวเป็นยางสีขาวๆ ลำต้นก็สิเป็นยางสีขาวๆ สามารถสมานแผลได้เด้นี่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า สรรพคุณก็ลองไปหาใน Google เอา ยางออกสีขาวๆ ใบโฮย่านี่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ แต่ช่วงนี้บ่ทันมีดอกเพราะว่า มันสิออกแต่ยามแล้งดอกมันน่ะ เพิ่นใบโฮย่า หัวใจทศกัณฐ์ เป็นไม้เลื้อยเนาะออก หากออกน้ำกรดไม้ตัวนี้ ใบก็เป็นรูปหัวใจ นี่โฮย่าหรือหัวใจทศกัณฐ์ ต้นก็ ขึ้นแบบนี้ครับ ขึ้นน้ำต้นไม้แห้ง เอาไปขยายพันธุ์หรือปลูกเป็นไม้ประดับ นี่ก็โฮย่าหัวใจทศกัณฐ์ กำลังงามเลยดิ เบื้องต้นนี่พี่น้องเต็มเลย แต่ว่าสูง คือสิเอาบ่ได้ดอก สูงพุ่น โฮย่าหัวใจทศกัณฐ์ หัวใจทศกัณฐ์ต้นนี้ก็งาม เกิดอ่อนๆ เกิดน้ำกลนใหม่พี่น้อง หากเกิดน้ำกลนใหม่เป็นกาฝาก อีสานพาม่วนมื้อนี้ก็ ทำภารกิจตามหา ใบโฮย่า หัวใจทศกัณฐ์ หรือนมตำเลีย ในป่านี่ก็มีหลายอยู่เนาะ ก็ให้ติดตามคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อีสานพาม่วนได้เด้อครับ มื้อนี้ส่ำนี้ละเนาะ สวัสดีครับ